หลังเก่านั่นเองค่ะ
หน้าที่ในการสะเดาะเคราะห์ ลอยบนน้ำลอยในน้ำก็ได้ลอยบนบกก็ได้แต่ก่อนเราทำกระทงเนี่ยไอหมาออกลูกสามหัวเก้าขาเนี่ยถ้าไม่มีน้ำถ้าชุมชนไม่ใกล้น้ำก็จะบอกว่าให้เอาไปวางสองมือล่างสะสมล่างบาปเคราะห์ใหญ่เห็นเข็นใหญ่พ่อเว้นหายใหญ่มี สิบเอ็ดวันครับไม่รู้จะวันมาจากไหนก็เลยไปทดเอาปลายเดือนของเดือนกุมภา เห็นไหมฮะมันก็เลยเหลือยี่สิบแปดวัน
ทีม เจ อาร์ บี Designer จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ และทีมที่หกค่ะจากทีมเสียงข้องโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยากิจค่ะ ทีมทูบีกาฬสินธุ์ไพซันค่ะจากเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับกาฬสินธุ์
ส่วยมือบูชาของปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ มีจังหวัด มีเทศบาล
ในเปลี่ยนไปทุก สามสิบ วันแต่ละเดือนแต่ละเดือน แล้วก็กิจกรรมต่างๆ สมาคมศิลปินอีสานโดยอาจารย์อาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับ ได้มาช่วยยิ่งชุมชนหน้าโรงเลื่อย ซอยน้ำทิพย์ดอนสวรรค์ท่าสินค้า
วัฒนธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์ และถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดกระทงสวยงาม แนวคิดอัตลักษณ์กระทงแพรวากาฬสินธุ์ค่ะ
คือเรามีแนวความคิดว่า ปกติแล้วอะค่ะ ขอบเขตของการทำงานเนี่ยค่ะอย่างเทศบาลอบตก็ดูแลในตำบลแต่อบจเนี่ยคือทั้งจังหวัดดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาศัยเจ้าภาพ
วัฒนธรรมของจังหวัดตัวเองเนี่ยบางอย่างก็เพิ่งมารู้นะครับอย่างเช่น วันนี้เนี่ย มีภารกิจ
เราน่าจะ แสดงออกเรื่องงานศิลปะเนี่ยนะครับเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่า เราจงรักภักดี ก็เลย
นายกอบจก็มาช่วยนะครับซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ทำงานใหญ่แล้วก็เป็นเป็นที่รู้จัก จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่รู้จักไปทั่วในทั่วประเทศ แล้วก็เราก็เชิญ
ร่วมมือกันเนี่ยเป้าหมายก็จะไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นวันนี้จึงเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตอันใกล้นี้เมืองกาฬสินธุ์เรา
สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมพูดเสมอครับกาฬสินธุ์เรามีดี นะครับแต่อาจจะยังติด อะไรอยู่สักหลายๆอย่างนะครับที่คำว่ามีดีนั้นยังไม่เจิดจรัสพอนะครับดังนั้นคณะสื่อมวลชนทุกคนนะครับหวังว่าในอีกไม่กี่วันเราจะพบความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีสาธารณะกุดน้ำกินสวนสาธารณะแก่งดอนกลางและตลาดน้ำหิมเปล่าที่ศาลเจ้าโสมพมิตรค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะเพื่อ
ครับสุดท้ายครับสุดท้ายครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม